เลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ครับ สู่สายแดก part ที่2นะครับ
นะครับ
episode 2นะครับ
episode 2
เฮ้ยที่ไหนนะคุณตุล
เราอยู่ที่เชียงรายครับกลางสี่แยกเลยครับ แน่นอน
แยกอะไรเนี่ย
ฮะ
อ๋อนี่ไง
นี่ไงครับ
ถนนอะไรเนี่ย
ถนนบรรพปราการครับโอ้โหโคตรเก่าชื่อนี่สุดยอดมาก
วันนี้จะไปร้านไหนนี่ครับคุณตุล
ฮะ
เราจะไปร้านไหนครับคุณตุล เอามึงรับมุกเลย
ร้านเลยวะ
จำชื่อร้านไม่ได้เหมือนกันไป
ร้านหุ่มร้านหุ่ม ร้านผมร้านหุ่ม
ร้านหก
โอ้เฮียอะไรเนี่ย
Hohm Homemade
ฮะ ผมอะไรไม่รู้รถเดี๋ยวก็ไปกินกัน
ไปเอาไปว่าไม่รู้จักชื่อร้านเดินตามมาเลยดีกว่า
เอาเป็นว่า เอาช่างแม่งก็ไปกันดีกว่า
ไป ทางนี้อ่ะ ร้านอะไรร้าน
ไม่รู้ร้านไหน
ไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยแล้ว
อะไรนะ ร้านเนี่ยไม่หรอก เขาบอกว่า พูดความจริงคนมันติดไหม
เดี๋ยวไป มันหลอกลวงจริง ก็คนประดิษฐ์ มันก็แบบ
ร้านคน
ดอกไม้ประดิษฐ์ใช่ไหม
ใช่สปอนเซอร์หลายคนเลยนะ
เฮ้ย แล้ว
ผมเอง
เนี่ยผมเมตรครับเงียบจังเลย มีหน้าร้านไหม
เขาแต่นะเขาแต่
คุณต้นครับถึงแล้ว ที่ร้านนะ
Hohm Homemade
ผม homemade
เออ
ผมผ้าห่มผมนั้นหรือเปล่า
ฮะ
ผมผ้าห่มหรือเปล่า
เออก็ใช่
ผม homemade อ๋อโอเคก็
ใช่ครับ
นี่ก็แบบมีคนแนะนำมาครับร้านนี้
ใครครับใครแนะนำครับ
ขอเชิญคนที่แนะนำมาออกมาหน่อยครับ
นี่ครับพิทัศน์พงษ์พิมพ์พุทธนะฮะ
นะครับ สวัสดีครับแฟนๆหน่อยครับ
เอาเดี๋ยวผม ก็ เราก็ไม่ได้ขอเข้ามานะฮะ
เดี๋ยวออกรายการอยู่
อยากมาก็มาเลยนะ
เอาตัดเอาก็ได้ ก็ร้านนี้นะฮะผมก็ไม่เคยกินเหมือนกัน ก็ตอนที่รู้ก็คือมีเค้กมีน้ำกาแฟประมาณนี้ครับก็
มีข้าว
ไม่รู้กันว่าผมคิดว่าตากล้องน่าจะรู้จักมากกว่าผมนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราไปลุ้นพร้อมกันดีกว่าว่าจะเป็นไงนะฮะ
นี่ก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะครับเป็นร้านที่แบบ ค่อนข้างจะวินเทจนิดหน่อยฮิปสเตอร์นั่นเองดูบรรยากาศรอบๆได้นะครับ
ไม่นิดนะครับโคตรวินเทจเลยครับ
วินเทจเลย โอเคตอนนี้เรากำลังจะสั่งเมนูนะครับมีเยอะมากมากมายเดี๋ยวเราลองสั่งมากัน 4-5 อย่างของร้านดูนะครับให้คุณต้นสั่งกันเลย
จัดไปเอาอะไรดีครับ
เอาเลย
อย่างผมก็ต้องเอาเป็นอะไรดีครับ เค้กว่าไหน อ้าวเค้ก
เค้กอยู่มาฝั่งนี้ได้คุณหมอ
เออว่ะ เรานี้แล้วกันครับ วอฟเฟิลผลไม้
นี่ครับก็แก้วไปละ
โอเคพอ
โอเคก็โดยรวมนะครับร้านนี้ก็บรรยากาศดีนะฮะ ก็สงบสงบดีอาหารเค้กน้ำเนี่ยก็อร่อยครับโดยเฉพาะวอฟเฟิลนั้นนี่ก็ แบบ ถูกนะฮะถูกแล้วก็ไม่เหมือนร้านอื่นด้วยครับก็อยากให้ลองมาชิมกันครับผม โอเคครับ
อะไร
เฟซบุ๊กชุบแป้งทอด
ผิด
เฟซบุ๊กแค่เย็น
ผิด
เฟซบุ๊กสีฟ้า
ผิด
เฟซบุ๊กใหญ่ก็เฟซบุ๊ก
ผิด
ไม่รู้สั่งเถอะ
บอดี้บุ๊กเลยนะ
บอดี้บุ๊กเหรอ
อะไรอย่างเฟซบุ๊กบอดี้บุ๊ก
อะไรนะอะไรนะมุกอะไรนะ
อะไรใหญ่กว่าเฟซบุ๊ก
เฟซบิ๊กหรือเปล่าเฟซบิ๊กหรือเปล่า
บอดี้บุ๊ก อ่ะยอมยอมยอมครับยอมน้องอะไร
เฟซไลบรารี
จ้า
ที่เก็บรูปที่เก็บรูป
ฮะ เฟซไลบรารี
ที่เก็บรูป
อ๋อ
อ๋อเฟซบุ๊กบุ๊กอะไรไปรี่ไง
ไงล่ะ
ไลบรารีอ่ะที่เป็นลูกแดงๆอ่ะ
ไม่ใช่ library ที่เอาไว้เก็บบุ๊กไง
อันนั้นเบอร์รี่
มันราสเบอร์รี่หรือเปล่า
เฮ้ยขออีกอันนึงที่แบบเด็ดๆเลย
ขอเต็มๆเลยอ่ะขอแบบพี่ขอแบบสุดๆอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
หายเงือบเลยอ่ะ
หนูมีตำราสอง
มีตำราสองด้วย มี EP 2
มันจะใส่บินเดียวไหมเอาใส่บินเดียวไหม
เออ มุกมีหลายมุกมากเลยใช่ไหม
ใส่บินเดียวมันก็กินนะไม่เสีย ผมมาชาเลย
ตุนคุณตุนครับ
รอ
อันนี้อย่างนั้นเนี่ย
คุณตุนครับตามมุกทันหรือเปล่าเมื่อกี้
ของทรายมัน
ไม่ทันครับมุกเดินหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ
เนี่ยมุกก็อยู่ข้างหลังเนี่ย
อะไรมึง
กาอะไรช้ามาก
กา กาอะไรล่ะปลาหรือกานะ
กาอะไรช้ามาก
กาน้ำร้อนหรือเปล่า
ผิด ถูกต้อง
ต้องโดน
เหลือ
สุดยอดเลย ไงล่ะไงล่ะ
จ้ะจ้ะ
พระอะไรมีตาสองตัว
ฮะ
พระอะไรมีตาสองตัว
พนมมือหรือเปล่า
แบบนี้ก็ได้เหรอ ฮะพนมมือนี่แบบนี้ก็ได้เหรอ
พระตกน้ำ พระกระโดดกำแพง
พระจับปลาสองมือ ฮัลโหล
พระแมน
ยอย
อายอง
พระสันตะปาปา
อ๋อ
ตามไม่ทันจริงมุกนี้ รับมากใช่ไหม ตามไม่ทันเลยใช่ไหมกลุ่มเราตามไม่ทันเฮ้ยแม่งแพ้ได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวไปเล่นด้วยกันใหม่นะ
สั่งครับ
เนี่ยเดี๋ยวแอบดูแน่เลย
แถวบ้าน
ทำเอา คุณตุลครับคุณตุลทำเอาแก๊งสายแดกนี่ตามไม่ทันกันเลยนะครับ
เอามานี่มุกเหนือโลก พระอะไรมีลาสองตัว พระสันตะลาลา
ธรรมดา
จับมือ สุดยอด
จับมือ
โต๊ะอะไรมีสีดำ Black Table หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ เอาแล้วไงเอางี้ พี่เติมพี่เติม
สีดำ
อะไรเอ่ย ยอมยัง คำตอบคือโต๊ะสีดำครับ โต๊ะอะไรมีสีก็โต๊ะสีดำไง มันยากตรงไหน
อ่ะไปแล้วคนออกร้านไปเล่นตรงนู้น
คำถามต่อไป รถอะไรมี10 ล้อ รถอะไรมี10 ล้อ เฮ้ยเยี่ยมจริงๆแบบนี้ก็ได้เหรอ มันไม่ถือเป็นคำถามด้วยเหรอ เอาของตัวเองเถอะอย่าเอาของมันเลย ไร้สาระ
ถามต่อ
ไม่ของเขาเสร็จของเขาเสร็จ
วันอะไรห้ามสระผม
วันพฤหัสบดี ได้ไหม
เอาเฮ้ยคุณทำตามทันด้วยคุณ
ไม่ มันไม่บอกชื่อคนที่ถาม เดี๋ยวนะ ทำไมโจรไม่ชอบเขียนจดหมาย
อะไรนะ
ทำไมโจรไม่ชอบเขียนจดหมาย
เพราะชอบส่งปีลาบด้วย
เพราะว่า
เอาเข้าไปเอา
โจรเขาชอบโจรกรรม
ผิด
โจรชอบขโมย
ผิด
โจรเป็นโจร
ผิด
โจรติดคุก
ผิด
โอเคพี่ยอมแล้ว เพราะว่า
ก็มีจ่าหน้าซอง จ่าไงตำรวจ
อ๋อจ่าหน้าซอง
ลงไปไม่จ่า
เอาเค้กโปะหน้ากูที
โอ้สายแดงตามกันไม่ทันเลยครับตอนนี้
ตึ๊บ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  ขอบคุณค่ะ
โอ้เอามาให้แก้ปวด
ไม่ยอมแพ้
มากูตอบได้หมด กูมีพวยของน้องเขา
มึงถามอะไรมันตอบให้ดูเว้ย
เดี๋ยวเอาคำถามเด็ดๆก่อน คำถามเด็ดใช่ไหม นกอะไรกิ๊กก๊อก
นกกระจอก
เฮียเขาถามตุนอยู่
ขอโทษ
จบ
ทำไมไม่
ท่านจะดำมาก
ก็ครับเราขอจบรายการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ของร้านชื่อว่าอะไรนะครับคุณคิม
ร้านอะไรนะ
Hohm
Homemade Homemade
Homemade Home Homemade
Homemade Homemade
Homemade แล้ว
Hohm Homemade ไอ้สัตว์
โอเคครับ
Hohm Homemade โอเคครับ
โอเคครับ
เอาที่ชื่อร้านก็อยู่ดี
<laughs> แล้วมีไม่ดูวะคุณคิมอะไรเนี่ยฮะ
เมื่อเขาตื่น
โอ้โหนอกจากใส่แว่นแล้วยังตาถ่วยนะครับคุณเนี่ย
ขอโทษครับ
นะครับถ้าอยากให้พวกเราไปรีวิวที่ไหนต่อก็เม้นมาได้นะครับถ้าสนใจร้านนี้ก็ไปดูได้เว็บร้านอะไรร้านอยู่ใต้โพสต์หมดแล้วนะครับส่วน location เดี๋ยวเราไปหาอีกทีนะครับตอนนี้
ก็อย่าลืมนะครับ subscribe พวกเราด้วยนะครับ
ได้ครับ subscribe ครับ
แล้วไปกดไลค์เพจ SaiDak Style ด้วยนะครับ
อย่าลืม subscribe ด้วยนะฮะ
ตะไคร้ อยากกินเหรอ โอเคโอเค
อย่าสั่นหอมเลยเว้ยเดี๋ยวร้องไห้นะมึงอย่าไม่ดีไม่ดี
ใส่กระเทียม โอเคโอเคโอเค เจอกันครับผม
นี่ก็